สวัสดีครับ ผมบังบิด เอ เค Car นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นเช่นเคยนะครับ เวลาเย็นๆประมาณนี้นะครับ สี่ห้าโมงหกโมงประมาณนี้ครับ เราก็จะเอารถสวยๆมาไลฟ์สดให้ท่านดูนะครับ รถยนต์ในเครือเรานะครับ มีกว่า สามร้อย คันนะครับ เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายนะครับ ตรวจพบเจอทีหลังนะครับ เราคืนเงินให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อันนี้หายห่วงนะ แต่เราเปิดมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เราต้องบอกว่าล้างยังไม่เสร็จ จะบอกล้างเสร็จก็ไม่ได้ ล้างยังไม่เสร็จนะครับ ใจร้อนเช่นเคยนะครับ เอามารถพึ่งมา เอามาไลฟ์สดเลย ไลฟ์ขายเลย ตัวนี้ต้องบอกว่าใหม่มากๆ รถคันนี้นะครับ อ่ะยังไม่ได้บอกไอ้รุ่นรถเลยครับ รถเป็นรถ TOYOTA HILUX REVO กระบะตอนเดียว ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel Drive ตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ได้ยินไม่ผิดนะครับ รถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ไมล์วิ่งไปเพียง บอกเลขไมล์เลยนะครับ ไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นเอง ไมล์แท้รับประกัน สามารถเอาเลขรถถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ รถเราไม่มีกอไมล์นะครับ ไมล์ หมื่นห้าพัน นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง เทียบเทียบป้ายแดงเกือบได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ อ่ะ น้องๆป้ายแดงเลย ว่างั้นเราก็ติดป้ายแดงให้ละ อ่ะ มาดูกันนะครับ ด้านหน้านะครับ หน้าเขาเรียกว่าหน้าหมูแล้ว ตอนนี้เป็นหน้าหมูแล้วนะครับ ก็คือโฉมเดียวกับปัจจุบันเลย ไปที่โรงงานก็คือเจอตัวนี้เลยนะครับ ไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับ ให้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ สวย หน้าเต็มๆ โลโก้เต็มๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะ คุ้มมากเลย ราคากับโปรโมชั่นเดี๋ยวผมมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สดนะ อ่ะ ไล่ไปนะครับ ด้านหน้าไปแล้วนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่มีชนไม่มีอะไรการันตี หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ รถแทบไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ ยางแม็กเปลี่ยนมาให้แล้ว ยางเป็นยาง all terrain นะครับ แม็กเท่ๆ สีดำแบบนี้นะครับ ดูดุดันขึ้นนะครับ อ่ะ มาไล่มาคือตัวนี้อ่ะลืมบอกเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด นะครับ ก็คือเครื่องที่ใหญ่ที่สุดของในรถกระบะของ โตโยต้า อยู่แล้วนะครับ เขาได้เขียนติดด้านข้างประตูอย่างนี้ครับ สองจุดแปด นะครับ อ่า มีไฟเลี้ยวเล็กๆ มาด้านตรงแก้มเนี่ยครับ อ่า ไล่มา ของแต่งก็จะได้เพิ่มก็คือบันไดข้างนะครับ ติดมาแล้วนะครับ ของ Outlander นะ ติดมาแล้วไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าพร้อมลุยเลย เอาไปเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับ กระบะทำมาหากินนะ กระบะตอนเดียว โฟร์วิน หากันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะเป็น โฟร์ wheel Drive เป็นตัว Diff Lock สี่ล้อแล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขี่นะครับ สมรรถภาพมั่นเขาเรียกว่ามีความมั่นใจขึ้นนะครับ รถก็มีสมรรถภาพในการขับที่ดีขึ้นนะครับ เป็นตัว Diff Lock มีความปลอดภัยด้วย อ่า มาดูด้านหลังกันด้วยนะครับ แล้วหลังก็เป็น อย่าไปซีเรียสนะรถมันยังไม่ไล่ล้างดีนะครับบางจุดอาจจะดูเปื้อนยังยุบยังเปื้อนอยู่นะครับ โตโยต้านะครับมีโลโก้ Toyota Hilux Revo ครับผมก็จะประมาณนี้ อ่าตัวนี้ก็มีแม็กไลเนอร์มาให้แล้วยังไม่ไล่ล้าง อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ด้านในต้องบอกว่ามันไม่เหมือนรถกระบะตอนเดียวอ่ะ คือเขาให้ออปชั่นมาเต็มมากอ่ะ คือเมื่อก่อนนะความรู้สึกของกระบะตอนเดียวเวลาเราซื้อเมื่อก่อนนะก็จะได้กอจอติดรถแบบเก่าๆมาสักตัวหนึ่งอะพอให้รู้ว่ามันมีของนะ แต่เดี๋ยวนี้นะ ได้หน้าจอแบบเต็มๆอะได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน ขออนุญาตสตาร์ทรถนะ เดี๋ยวมารู้เลขไมล์ด้วย อ่ะ แล้วก็ไล่ไป อ่ากระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งคนนั่งและคน ขับนะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็น passenger airbag ครับขึ้นเตือนไว้นะครับเก๊ะมีสองตัวครับมีเก๊ะบนแล้วก็เก๊ะล่างนะครับ คู่มือมีให้พร้อมนะครับ คู่มือการขับขี่คู่มือการใช้งานมีครบนะครับ อ่า ไล่มานะครับอ่าก็จะเป็น หนังแบบคล้ายๆหนังหนังดำสีดำนะครับคล้ายๆซอฟต์พัทนะครับ แล้วก็นี่ รีโวนะครับก็สัญลักษณ์ของเขาก็จะมีนาฬิกาเล็กๆอยู่ตรงกลางนี้นะครับ อ่า มาดูกันที่ตรงหน้าจอก่อน หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอสีแล้วนะตัวนี้นะครับ หน้าจอใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้เลย ปรับเล่นได้หลายอย่างมากครับ Android Auto ก็ได้แล้วนะครับ บางรุ่น Android Auto เขาไม่ได้นะตัว Apple CarPlay ได้อยู่แล้วนะครับ กดโทรอะไรเข้าออกต่อลิงก์บลูทงบลูทูธให้มาแบบเต็มอ่ะไม่ต้องติดเพิ่มแล้วอ่ะเป็นเมื่อก่อนกระบะตอนเดียวต้องไปหาซื้อติดเพิ่มกันเอาอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มาให้เต็มนะครับ อ่าครับผมตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ตัวนี้เป็นเกียร์โฟร์เขานะเป็นเกียร์โฟร์ไฟฟ้านะครับ เป็น auto diff lock ด้วยนะครับ อืม บ้านเราหาอยู่แล้วนะ ต้องบอกรีบเลยนะรถมาประมาณนี้อยู่ไม่นานนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ครับผมอ่า เกียร์ เกียร์เป็นหกเกียร์นะไม่รวมเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ ที่จะได้นะครับ หลังคายังใหม่อยู่เลยอ่ะถ้ากล้องดูได้ป่ะ คายใหม่เอี่ยมอยู่เลย เบาะเบาะเบาะเป็นหนัง พี วี ซี นะครับ ดูแลง่ายนะ แล้วก็แยกแยกแยกกันนะ คนขับกับคนนั่งนะ แยกอิสระต่อกันนะ เวลา ปรับคนขับก็ไม่ไปเกี่ยวกับคนนั่งนะครับ เป็นรถมาสมัยเมื่อก่อนนะ ปรับคนขับคนนั่งก็ไปด้วยครับ เลื่อนไปด้วยกันเลย อันนี้ไม่รักกันแล้วนะครับ แยกกันอิสระแล้วครับ เบรกครับ เบรกเป็นเบรกมือ เบรกมือครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยาก โอเค เดี๋ยวเราไป อ่ะ เกือบลืมไฮไลท์ มาดูเลขไมล์ก่อน อันนี้ไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลย ไมล์นะครับ วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล เลขสวยๆเลยนะครับ ไมล์แท้การันตีไม่มีการกอใดๆนะครับ สามารถเอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้ทุกศูนย์นะครับ รถอะปีเดียวเองอะถึงปียังอะไฟ
ปีหนึ่งประมาณปี
ประมาณหนึ่งปีอะรถปีเดียวอะ รถปีเดียวไมล์วิ่งไปหมื่นห้า
น้อย
น้อยนะเฉลี่ยว่าปีหนึ่งวิ่งไปหมื่นห้ารถกระบะตอนเดียวรถใช้งานนะ
น้อยมาก
ถือว่าน้อยนะครับ น้อยมากด้วยอย่าบอกให้ กระจกข้างก็พับไฟฟ้าเอ้ยไม่ได้พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ายังไม่พับไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้าเลื่อนไฟฟ้าได้นะครับ อืม สวยงามเลย อ่ะ เราไปดูห้อง เครื่องยนต์กันนะครับ ว่าหน้าตาประมาณไหน แต่ต้องออกตัวก่อนนะว่าเรายังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวล้างให้นะครับ เดี๋ยวล้างละเอียดให้ อันนี้คือเช็ดเช็ดมันก็เอามาไลฟ์สดได้แล้วนะครับ
ไม่มีของดีก็เอามาให้
อ่า ใจร้อนอ่ะ ใจร้อนอ่ะ อยากขายอ่ะ อยากให้ลูกค้าได้รถดีๆไปใช้อ่ะ อ่า ใครมาก่อนก็ได้แห้งอ๋อยังไม่ได้ล้างเลย ดูเครื่อง เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีใดๆนะครับ รถใหม่ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ตะคงตะเข็บเดิมนะครับ ตัว R ตัว L อยู่ครบนะ วิธีดูรถ โตโยต้าครับ ตัว R ตัว L ต้องมีนะครับ ไม่มีก็ตั้งข้อสงสัยได้เลย แล้วผมจะสอนอีกอย่างนะครับ คือถ้ารถเดิมๆของเขาอ่ะ มันจะมีตัวค้ำฝากระโปรงอ่ะ มันจะเป็นทิ้งรอยรอยเขาว่าแบบเนี้ย เป็นรอยอ่ะ รอยเดิมๆของเขาอ่ะ เวลาเวลาปิดเนี่ยมันจะชนตรงนี้ แต่ถ้ามันแบบใสๆเลี่ยมๆเนี่ย ให้สงสัยไว้ก่อนได้เลยนะครับ ดูรถไม่เป็นมัน ผมสอนให้ดูได้นะ ไม่ต้องซื้อก็ได้มาหาวิธีการดูรถก็ได้นะครับ ยินดีบริการฟรีไม่คิดตังค์นะครับ เพื่อให้ลูกค้าไม่ต้องไปโดนย้อมแมวนะครับ สงสารนะ รถอยู่กับเราไปอีกเป็นสิบ สิบปีสิบกว่าปี ต้องผ่อนไปอีกระยะยาวนะครับ ก็อยากให้ได้รถดีๆไปใช้กันนะครับ อ่ะ มาเลย มาเปลี่ยนข้างบ้าง สรุปราคา ข้างนู้นมันเหมือนแคบๆไงไม่รู้ <laughs> สรุปราคานะครับ Toyota Hilux Revo Single Cab นะครับ ตัว โฟร์ Wheel Drive ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะ ย้ำว่า สองพัน ปี คศผลิต สองพันยี่สิบสอง นะ ไม่มีลากจดนะครับ เราตั้งราคาไว้เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าเก้าเก้า เลขสวยๆนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะ รถใหม่เขา เจ็ดแสน เจ็ดแสน กว่าเลยนะ ก็ลองคิดดูนะ ไม่วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ รถเพียงแค่หนึ่งปีวิ่งไป หนึ่งหมื่นห้าพัน โล เดิม เดิมเกือบทั้งคันเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ มีเปลี่ยนก็แค่แม็กอะไรเนี่ย เปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นนะ อ๋อ ท่านคิดดูว่าค่าแม็กอะ สอง สองหมื่นห้าอาจจะไม่อยู่นะ หน้าตากล้องนะ สองหมื่นห้า ฮะ
สองห้า
ไม่ได้ ไม่ได้นะ ได้ยาง all terrain ด้วยนะ ได้ไอ้
บันได
บันไดข้างแล้วอะ ได้มาแล้วอะ แล้วก็ ยังไม่พอ อยากได้อะไรบอกผม เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ อ่ะสำหรับลูกค้าไลฟ์สดนะ เราก็มีโปรโมชั่นกันเกือบทุกคันอยู่แล้วนะครับ คันนี้ ผมให้ ให้เป็นอะไรดีตากล้อง ไม่อยากให้เป็นส่วนลดแล้วอะ คันนี้อ่ะ คันนี้ผมแถมหลายอย่างแล้วกัน อ่ะน้ำมันเต็มถัง กล้องบันทึก กล้องบันทึกหน้าหลัง แล้วก็ อ่า ผ้าคลุมรถ แล้วก็
ก็มาคุย
อยากได้อะไรก็มามาคุยแล้วกัน อ่ะ ผมให้เรทราคาประมาณ หมื่นห้า อ๋อ ให้เป็นของแถม หมื่นห้าพัน บาท หรือว่าบางคนบอก เอ้ย ของแถมไปซื้อเอาเองทีหลังก็ได้ ก็รับส่วนลดไปเลย หมื่นห้าพัน นะครับ ปกตินะ ผม ผมไม่แบบ ไม่ได้ยึดรถเยอะขนาดนี้นะ อันนี้แบบ ก็ รถเข้ามาก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็เน้นหมุนไวอะ เอาพูดกันตรงๆอะ รถดีด้วย ก็รับส่วนลดเลยเป็นหมื่นห้า ราคาเหลือเพียงเท่าไหร่ตากล้อง
เหลือเพียง ห้าแสน
ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน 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 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านจะเอาส่วนลดนะ หรือว่าจะต่อรองอะไรเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาคุยกันครับ คุยกันของซื้อของขายคุยกันได้นะครับ ต่อรองได้นะครับ อ่ะยอดจัดก็เต็มอยู่แล้วอะจัดได้เต็มอยู่แล้ว จะเหลือตังกลับบ้าน หมื่นห้าพัน อยากเอาตังไปแต่งของแต่งเองก็ได้มาคุยกันนะครับ ได้จบได้จบให้อยู่แล้วนะครับ ผมนะครับ ไม่คุยไม่ยากอยู่แล้วนะครับ อ่ายังไงก็ฝากเต็นท์รถ เอ เค คา สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ รถใน เต็นท์เรานะเฉพาะเต็นท์เราก็มีประมาณ เจ็ดสิบ คันแล้วนะครับ ถ้าในเครือเราก็ประมาณ เกินเกินน่าจะเกิน สี่ร้อยละ น่าจะเกิน สี่ร้อยละ แต่ในคือเรามีกว่า สี่ร้อย ครับ อยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ ทักแชทมาสอบถามได้ หรือว่าโทรหาเบอร์ผมโดยตรงเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ บังบิดนะครับ โทรมาได้นะครับ ไม่กัดนะครับ ไม่ดุด้วย ครับผม ก็ชอบรถคันไหนก็โทรมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเจ้า Hilux Revo โฟร์ Win ตอนเดียวตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน โล ราคาโคตรถูก ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท จัดไป